สวัสดีครับพบกับเบญจมินทร์บ้านและที่ดินนะครับผมวันนี้จะพามาชมรีวิวบ้านหลังนี้เลยนะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้าน The Best นะครับผมถนนไทยรามัญนะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยวนะครับผมขนาดพื้นที่ ห้าจุดหก ตารางวานะครับสี่ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันนะครับผมว่าบ้านหลังนี้เรารีโนเวทออกมาสวยงามขนาดไหนครับผมมาชมบ้านหลังนี้เลยนะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้าน The Best นะครับให้ดูหน้าบ้านนะครับผมหน้าบ้านสามารถจอดรถได้สองคันนะครับแล้วก็ในบ้านจอดรถได้อีกหนึ่งคันนะครับผมพื้นที่ เขาเรียกว่าพื้นที่จอดรถหรือหน้าบ้านของเราสามารถจอดรถได้เยอะพอสมควรนะครับถนนก็กว้างครับผม วิ่งสวนกันสะดวกสบายเลยครับจากประตูทางออกเข้ามาในบ้านนะครับผมใช้เวลาเดินไปก็ถึงครับประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรเนี่ยครับผมนี่เดี๋ยวพาไปชมภายในบ้านนะครับผมว่าบ้านเรามีการตกแต่งและก็รีโนเวทจุดไหนไปบ้างนะครับตั้งแต่พื้นโรงจอดรถนะครับผมบอกได้เลยว่าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะ ความสูงของเพดานนะครับผมที่ลานจอดรถนะครับขนาด สี่จุดห้า เมตรเลยทีเดียวนะครับผมสูงมากเลยจอดรถได้ คันใหญ่ๆผมก็คิดว่าน่าจะได้สักสองคันนะครับคันเล็กหนึ่งคันใหญ่หนึ่งครับก็จะกว้างพอสมควรเลย เข้ามานะครับเดี๋ยวพาไปดูฝั่งขวามือก่อนนะกันนะครับฝั่งขวามือของเรานะครับผมก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างนะครับผมนี่เข้ามาก็พื้นกระเบื้องบอกได้เลยว่า เปลี่ยนใหม่ให้ทั้งหลังเลยนะครับผมรีโนเวทให้หมดเลยแล้วก็มีแทงน้ำให้ด้วยปั๊มน้ำให้เรียบร้อยนะครับสะดวกสบายในการใช้งานได้เลยครับไม่ว่าจะเป็น รอบบ้านนะครับตรงนี้ครับสามารถทะลุออกกันได้เลยนะครับผมนี่ ครับเดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมฝั่งหนึ่งก็ไม่แพ้ฝั่งนี้เหมือนกันครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะกว้างพอสมควรนะครับนี่ครับตรงผนังด้านข้าง ข้างบ้านเพื่อนบ้านนี่ก็ปิดไว้ให้เรียบร้อยนะครับเพื่อความสะดวกสบายเป็นการส่วนตัวของบ้านของเราเองนะครับนี่ขยงขยะติดให้เรียบร้อยนะครับไปฝั่งขวาฝั่งซ้ายมือครับเดินเข้ามาในบ้านนะครับ เราใส่ต้นไม้ให้เรียบร้อยนะครับพื้นจะเป็นพื้น พื้นดินนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับว่าถ้าชอบไม่ชอบก็เปลี่ยนเองได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็สามารถทะลุเข้าไปในห้องครัวได้นะครับผมก็มีประตูมีอะไรให้เรียบร้อยทะลุเข้าไปได้เลยในห้องครัวนะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะทะลุเข้าไปได้เลยทำกับคงกับข้าวอะไรก็สามารถ ทำข้างนอกได้นะครับนี่ครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับให้ลูกค้าเผื่อลูกค้าที่สนใจนะครับก็สามารถทักมาคุยกับเบญจมินได้นะครับผม นะครับทางเข้านะครับผมก็จะเป็นกระจกบานใหญ่เลยนะครับผมบานสไลด์นะครับเข้ามานะครับภายในบ้านเลยก็จะเห็นนี่ครับไฟเรา ติดตั้งใหม่ให้หมดเลยครับสวยงามเลยครับพื้นกระเบื้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยครับ นี่ก็คือโดยรวมของพื้นด้านล่างนะครับที่เข้ามาก็จะเป็นที่นั่งทานข้าวตรงนี้ก็ได้นะครับพอไฟเราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยเห็นไหมครับ นี่อันนี้ก็ลงมาจะเป็น เหมือนอ่าสองชั้นนะครับเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นชั้นสองชั้นแล้วก็เป็นห้องครัวนะครับนี่ที่เห็นทุกอย่างนะครับเราให้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นชุดเฟอร์นิเจอร์แล้วก็โต๊ะทานอาหาร ครัวนะครับผมเห็นไหมพื้นที่ครัว นี่ครับก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวนี่ เราให้หมดเลยหัวแก๊สเราก็ให้นะครับผมหัวแก๊สให้หมดเลยสองหัว โทษทีครับจะเป็นสามหัวหนึ่ง สอง สามนะครับนี่ครับหัวแก๊สให้เรียบร้อยแค่เรา ซื้อถังแก๊สมาติดตั้งเพิ่มเติมเท่านั้นเองนี่ที่สุดดูดควันนะครับเราก็มีให้เลยพร้อมเรียบร้อยครับเหมาะสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่ชอบทำกับข้าวเราก็ติดตั้ง ตรงนี้ให้เรียบร้อยที่ดูดควันให้เรียบร้อยเลยครับผมนี่เคาน์เตอร์ครัวค่อนข้างจะสวยครับนี่ครับ โทษทีครับสวยงามเลยทีเดียวครับไม่ใช่ว่าค่อนข้างจะสวยนะครับนี่ครับเคาน์เตอร์ครัวของเรา พื้นที่ข้างในครับผมก็เก็บ ได้อย่างดีเลยทีเดียวครับให้เพิ่มเติมอยู่แล้วครับผม นี่ครับฝั่งนี้ก็ทะลุออกไปด้านหลังที่ผมพาไปดูหลังบ้านนะครับนี่ทะลุได้นะครับ นี่เป็นลานซักล้างนะครับซักแห้งของเราเองนั่นเองครับติด เครื่องอ่าซักผ้าตรงนี้ได้เลยครับมาดูฝั่งนี้ครับ ก็จะทะลุออกได้นะครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวไปดูห้องด้านล่างนะครับ แล้วก็ห้องอ่าเขาเรียกว่าห้องน้ำอ่านี่ห้องนี้ห้องน้ำนะครับเข้ามาปุ๊บก็จะเจอห้องน้ำห้องน้ำนี่ก็จะเป็น สวยงามครับ อ่าสุขภัณฑ์ทุกอย่างนะครับผมเราให้เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะครับผมสุขภัณฑ์ทุกอย่างเลย เราเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ ห้องน้ำของเรา นี่อันนี้จะเป็นห้องนอนเหมาะสำหรับแม่บ้านนะครับผมที่เป็นห้องแม่บ้านได้เลยห้องนอนนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านด้านบนนะครับผมว่าเรา สวยงามขนาดไหนนะครับก่อนอื่นจะขึ้นไปดูด้านบนนะครับผมให้ดู แผงควบคุมไฟนะครับผมตรงทางบันไดทางขึ้นอยู่ขวามือเรานะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของด้านล่างด้วยนะครับผมตรงขวามือนี่ครับเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนครับ นี่ขึ้นไปครับ ด้านบนของเรากว้างครับพื้นที่เดินสวนกันได้กว้างเลยทีเดียวนะครับ นี่ มีไฟทางขึ้นให้เรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาก็จะเจอขวามือก่อนนะครับผมขวามือก็จะเป็นห้องขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับห้องเด็กนะครับผมเนี่ย พักผ่อนได้สบายเลยห้องนี้ ติดไฟสี่ดวงให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ อ่าแล้วไปดูห้อง ขนาดเท่ากันอีกห้องหนึ่งนะครับนี่ขวามือครับ นี่ครับขนาด ใกล้ๆกันเลยกับห้องตะกี้นะครับ นี่ครับพื้นที่บรรยากาศ ดีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องใหญ่นะครับผม นี่อันนี้สำหรับจะเป็นห้องใหญ่นะครับที่ติดกับหน้าบ้านนะครับมีระเบียงให้ด้วยนะนี่ครับ จะเป็นห้องน้ำนะครับผมนี่ห้องน้ำที่อยู่ในห้องใหญ่นะ ครับนี่ห้องน้ำอันนี้ส่วนตัวเลยนะ ห้องมันอยู่ในห้องใหญ่อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ กว้าง สะดวกสบายครับ นี่ครับก็จะเป็นระเบียงนะครับเปิดออกมาก็จะเป็นระเบียง นี่พื้นที่เวลาตื่นนอนขึ้นมาก็ชมบรรยากาศตอนเช้าได้เลยนะครับนี่ระเบียงครับ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ นี่บรรยากาศ หรือว่ายามค่ำคืนเราก็สามารถนั่งหรือว่าเอาเก้าอี้อะไรมานั่งตรงนี้ได้เลยนะครับผม นี่แหละครับสำหรับห้อง ห้องใหญ่จะมีห้องน้ำด้วยนะแล้วทีนี้ห้องข้างบนนะครับผมก็จะเป็นห้องน้ำที่แยกออกมาให้ใช้ได้อีกนะครับ คือสามห้องน้ำอยู่แล้วนะครับผมสำหรับบ้านหลังนี้ อันนี้ก็คือสุขภัณฑ์ทุกอย่างเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ นี่ที่เห็นนะครับผมสวยงามเลย ครับ ลูกค้าที่ได้เป็นเจ้าของรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ ลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาคุยกับเบนจามินได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับผม ครับผมลูกค้าที่สนใจบ้านหลังนี้เป็นพิเศษนะครับผมเป็นโครงการหมู่บ้าน The Best นะครับผมไทยรามัญนะครับผมถนนไทยรามัญนะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดอยู่ที่ ห้าสิบจุดหก ตารางวานะครับสี่ห้องนอนแล้วก็สามห้องน้ำนะครับ บ้านหลังนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าราคาถูกมากนะครับผมอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนบาทนะครับผม ลูกค้าที่สนใจบ้านหลังนี้นะครับผมโทรหาเบนจามินได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้า นะครับย้ำนะครับคิดจะซื้อบ้านสวยๆคิดถึงเบนจามินนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า เก้า ห้า นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เบนจามินด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ